สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราก็เข้ามาใน สวน ผักนะคะ เราก็จะมาทำการขยายต้นผักเคลใบหยิกกันนะคะ นี่ค่ะเป็นเคลใบหยิกนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่นะคะต้นสูงใหญ่แล้ว นี่ค่ะ ที่เราปลูกไว้ เป็นผักสุขภาพนะคะ เขาใช้กินเพื่อ ลดไขมันลด เบาหวาน สรรพคุณมีมากมายเลยค่ะ นี่นะคะเคลใบหยิก ก็ปลูกกับดินบ้านเราแต่ว่าจะอยู่ในโรงเรือนนะคะ โรงเรือนก็คือจะเป็นพวกมีสแลนสัก 30-50% เนี่ยค่ะ ก็จะมีแดดลำไรลงมา จะอยู่ใน โรงเรือนเลย ก็จะมีผักหลายๆอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็น เคลเหมือนกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์กันนะคะ เป็นเคลไดโนเสาร์ แต่วันนี้นะคะเราก็จะ มาทำการแยกขยายใส่กระถาง ก็มีผักอยู่หลายๆอย่างนะคะ ในโรงเรือนเนี้ยจะเป็นพวกผักคะน้าดาว พวก อะไรอะแตงกวา เพราะว่าเราเอามาใส่ไว้ในโรงเรือนเลย อันนี้เป็นผักเคลไดโนเสาร์นะคะ อันสูงๆเพราะว่ามันอยู่ในโรงเรือนเนี้ยมันจะไม่โดนแมลงรบกวน แล้วก็เขามีแดดแค่ไม่ 100% เขาจะมีแดดแค่ 30-70% ก็ จะปลูกได้ดีค่ะ ผักเคลใบหยิกนี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะ นี่ค่ะพี่สาว ช่วยกันทำ พี่กับน้อง นี่ค่ะเป็น อะไรอะเป็นเม็ดที่เพาะไว้เพื่อเราจะแยกนะคะ อันเนี้ย ประมาณได้เดือนหนึ่งแล้วที่เราเพาะเม็ดไว้ เพาะเมล็ดไว้ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง คือเราผักหลายๆอย่าง อันนี้เป็นดินที่เราจะเอามาแยกใส่กระถางนะคะ ก็เป็นมีดินร่วน แล้วก็ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เรามาดูการแยกกันเลยค่ะ อันนี้ที่เรา เตรียมที่จะแยกใส่กระถางนะคะ เยอะมาก เราก็จะเลือกเอาต้นที่มันใหญ่ๆก่อน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ดินที่เราเตรียมไว้ก็จะมีเป็นพวกดินร่วน แล้วก็ขุยมะพร้าว เราใส่กระถางไว้แล้วนะคะ ก็คือเอาช้อนเล็กๆนะคะ ช้อนเล็กๆเนี่ย ตักต้นน้อยๆเนี่ยอย่าให้รากเขาขาดนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุมๆไว้ เพื่อเราจะได้ ปลูกเลย นี่ค่ะ ดินที่เราจะใช้ปลูก อันนี้เป็นกระถาง 4 นิ้ว 4 นิ้วกับ 5 นิ้ว มันมีหลายขนาดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเลย เราก็ทำไว้เป็นรูๆก่อน เพื่อจะสะดวกในการเอาลงไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนเนี่ย รากเขา ยังอ่อนแออยู่ ต้องรีบทำรีบ รดน้ำ แล้วก็เอาไว้ในโรงเรือนนี้เลยค่ะ เราก็เจาะรูเจาะรูไว้ พี่สาวป้าก็จะเป็นคนเอาดินใส่กระถาง คือช่วยกันมันจะได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเยอะมาก ผักเคลนี่ก็มีประโยชน์เยอะมากนะคะ มีไฟเบอร์สูงช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันความดันโลหิตสูง มีลูทีนสูง นะคะ ป้องกันเรื่องดวงตานะคะ แล้วก็มีต้านอนุมูลอิสระสูง ป้องกันมะเร็ง คลอโรฟิลสูงช่วยดักจับสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็มีโพแทสเซียมสูงช่วยเสริมสุขภาพหัวใจให้ทำงานเป็นปกติ แล้วก็เป็นผักที่ลดน้ำหนักนะคะ คนที่เขาลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะชอบกินผักเคลเนี่ย บำรุง แล้วก็คนผู้สูงอายุเนี่ย กินแล้วจะดีการถ่ายท้องถ่ายอะไรเขาจะดีค่ะ ยิ่งบางคนเอาไปทำน้ำเคลเนี่ย ยิ่งดีใหญ่เลยปั่นทำน้ำเคลกินได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ค่อยๆ เอามาแล้วก็ทนุถนอมหน่อยเพราะว่าต้นเขาจะอ่อนมาก ก็ กบ สองต้นมั่งหรือต้นเดียวมั่งนะคะ เพราะว่า กันเขาตาย มันมีเปอร์เซ็นต์รอดมันก็เยอะอยู่ เปอร์เซ็นต์ที่มันตายมันก็มีบ้าง เราก็ใส่บางอันสองต้น ต้นที่แข็งแรงเราก็ใส่ต้นเดียว ต้นที่มันไม่ค่อยแข็งแรงเราก็ใส่ไปสองต้นเลย กระถางละสองต้น ก็ใส่ไปแบบนี้ค่ะ จนหมดกระถางที่เราใส่ดินไว้ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าเร่งมือทำหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำเนี่ยมาลดละ เพราะว่ามันมีหลายกระถางมาก ถ้าเราทำช้าเนี่ยกระถางที่เราทำก่อนเนี่ยเขาก็จะเฉาไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เร่งมือทำให้มันเร็วๆขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่เราได้เยอะแยะเลยนะคะ แยกผักเคลออกมาใส่กระถางได้ สนุกมากนะคะ การแยกผักแยกอะไรเงี้ย อยู่กับสวนนี่จะเป็นคนแบบ ชอบต้นไม้ก็จะเป็นชอบแบบธรรมชาติ พออายุเยอะเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมีความสุขดีนะคะ ก็เอามาให้ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักในการเกษตรมาดูนะคะว่า เราไม่ใช่ว่ารักบอนอย่างเดียวนะคะ เราก็รักพืชทุกอย่างอะค่ะ นี่ให้ดูนะคะที่เราแยกไว้ เดี๋ยวประมาณสักอีก 3-4 วัน มาดูได้เลยจะสดชื่นมากเลยนะคะ การรดน้ำต้นไม้ก็คือเอาป๊อกกี้ฉีด แต่เราใช้แบบเป็นหัวปั๊มแบบ แรงๆเลย เพราะว่าใช้ป๊อกกี้อย่างเดียวเนี่ยมันช้า เพราะว่าต้นไม้เยอะเราก็จะใช้แบบที่เขาชาร์จแบตได้แล้วก็เอามาฉีด วันนี้ไม่ได้เตรียมมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เอาขึ้นไปบนชั้นละ ผักเคลเป็นผักจาก ต่างประเทศนะคะ เม็ดพันธุ์นี้เราก็ต้องสั่งจากต่างประเทศมา เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยปลูกในที่แดดร้อนๆไม่ได้เลยนะคะ ต้องอยู่ในโรงเรือนอย่างเดียวเลย แมลงนี่ก็ชอบมาก ถ้าเราปลูกข้างนอกนะ ลองทดลองเอาไปปลูกข้างนอกโรงเรือนแล้วอ่ะ ปลูกไม่ได้ค่ะ ปลูกไม่ได้เลย เพราะว่าหนอนแมลงนี่กินก่อนเลย กินก่อนโตค่ะ หัวนี่กุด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 หมด เลยต้องเอามาปลูกในโรงเรือนเนี่ยปลอดภัย นี่ค่ะ ก็จะให้ดูต้นแม่นะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยที่เราสามารถเก็บกินได้ เก็บกินได้ทุกวันนะคะ ถ้ามันเหลือเราก็เก็บขายไปค่ะ